กระเทียมเยอะ
กระเทียมเยอะ
ซอสทำเองลุงคริสมีสลัดซีซ่า
สลัดซีซ่าซื้อมา
อร่อยมากๆซื้อเอง
<laughs> ซื้อ ค่ะหลังจากที่เราเตรียมหมูเสร็จแล้วนะคะตอนนี้เราก็จะมาทำการหมักหมูนะคะ สเต็กแบบง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะป้าเพชซี่ก็จะหมักแบบฝรั่งกึ่งไทยนะคะก็จะมี มัสเตอร์หรือว่ามัสตาร์ดนะคะ แต่ถ้าแบบไทยก็จะไม่ใส่นะคะ จากนั้นนะคะเพื่อให้หมูนุ่มนะคะ ก็จะใส่น้ำมันพืชนิดนึงนะคะ ผงปรุงรสหมูหรือว่าเกลือก็ได้นะคะ ก็ซอสหอย พริกไทยดำ บุบหรือว่าป่นก็ได้นะคะ บางคนเขาก็จะบุบกระเทียมนะคะแต่ป้าเพชซี่มีโรสแมรี่นะคะก็เลยจะไม่บุบกระเทียมหมักไปด้วยนะคะจะใส่ใบโรสแมรี่พอดีปลูกไว้อยู่นะคะ นี่ค่ะ ใบโรสแมรี่แต่ถ้าแฟนทางบ้านไม่มีนะคะก็ให้ใช้กระเทียมนะคะกระเทียมบุบนะคะ นี้ก็นี่ค่ะ คลุกให้เข้ากันเลยนะคะ แล้วก็จะหมักทิ้งไว้นะคะ 15-30 นาทีหรือว่ามากกว่านั้นนะคะ แฟนทางบ้านจะใส่ผงนัวผงปรุงรสจัดไปเลยนะคะ นี่ค่ะป้าเพชซี่ก็จะหมักทิ้งไว้นะสักครึ่งชั่วโมงค่ะ หลังจากเราหมักหมูของเราเรียบร้อยแล้วนะคะ ครบเวลาแล้วนะคะป้าเพรชชี่ก็จะเอาหมู มาย่างนะคะ หรือว่ามา grill ในกระทะนะคะ ถ้าแฟนทางบ้านไม่มีเตา อบหลังจากนี้นะคะ ให้แฟนทางบ้านใช้ไฟอ่อนค่อยๆย่างนะคะ ให้เขาสุก แต่ป้าเพชซี่ก็คือจะมีเตาอบนะคะ ป้าเพชซี่จะย่างให้เขาออกแบบ เหมือนอย่างเงี้ยค่ะ ให้เขาแบบว่าเหมือน ไม่ไหม้นิดๆนะคะ ก่อนที่จะไปเข้าเตาอบ แต่ถ้าแฟนทางบ้านไม่มีเตาอบเนี่ยป้าเพชซี่นะคะ ให้ใช้ไฟอ่อนในการย่างในกระทะนะคะจะใช้ไฟแรงไม่ได้นะคะ มันจะไหม้ แต่นี้ป้าเพชซี่ต้องการสีนะคะ เราจะไปย่างให้เขาสุกข้างในที่เตานะคะ นี่ก็จะพอแล้วนะคะ คือย่างเอาสีเขาเฉยๆนะคะป้าเพชซี่นะคะ แต่แฟนทางบ้านค่อยๆย่างในกระทะนะคะ ถ้าไม่มีในเตาอบอย่างป้า คือเอาสีเขาค่ะ จากนั้นนะคะ หลังจากที่ป้าเพชซี่ ได้สีแล้วนะคะ ย่างตรงกระทะแล้วทีนี้ก็จะมาทำให้เขาสุกข้างในนะคะ ด้วยการเอามาอบนะคะ ก็จะใช้ไฟ 150 นะคะ ประมาณ 30-40 นาที เพราะว่าลุงคริสชอบกินร้อนๆนะคะ ก็พอดีค่ะ อีกครึ่งชั่วโมงแล้วก็กินข้าวกันนะคะ ว้าว นี่เสร็จแล้วนะคะ โอ้โห ดูค่ะ เวอร์วัง มาค่ะ มากินไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ แฟนๆทางบ้านที่น่ารักทุกคนนะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรหมักสเต็กแบบไทย ปนฝรั่งนะคะ สูตรนี้ลุงคริสจะชอบมากเลยนะคะ เดี๋ยวเราสองคนขออนุญาตกินก่อนนะคะ มากินไปด้วยกันค่ะ ก็ มีผักบรอกโคลีนะคะ ป้าพี่ซี่เป็นคนชอบกระเทียมย่างค่ะเลยย่างมาเยอะเลย ส่วนลุงคริสก็มีสลัดนะคะ ซีซ่าสลัดค่ะ ลุงคริสไม่ค่อยชอบบรอกโคลี
Mm.
อืมสุกดี
เป็นยังไง
สุกดีอืม
สุกดีใช่ไหมคะ
อืม
ถ้าในกรณีแฟนทางบ้านไม่มีตู้อบแบบป้าเพซซี่นะคะ ให้ค่อยๆย่าง ใช้ไฟอ่อนไปหากลางนะคะ ค่อยๆย่างในกระทะแล้วก็หาฝามาปิดเพื่อให้มันจะได้อบ มันจะได้สุกข้างใน แต่ในกรณีของป้าเพซซี่ป้าเพซซี่มีตู้อบนะคะ แล้วก็ลุงคริสเนี่ย บางทีแกแบบเรียกแกแล้วแกชอบกินร้อนๆ บางทีเราแบบว่าต้องเสิร์ฟตอนที่แกจะมากินค่ะ ก็เลย เรามีตู้อบก็เลยโอเคเลยนะคะ แล้วแบบอย่างนี้สีสวยมากเลยนะคะ นี่ค่ะ สีสวยจริงๆค่ะ มาค่ะ มากินไปด้วยกัน
อืม
โอ้โห แบบ กระเทียมย่างของป้าเพซซี่ก็แบบ ย่างในกระทะนั่นแหละค่ะ หลังจากที่เอาหมูไปอบมาค่ะ ที่ก็ย่าง ชอบกินกระเทียม
No kisses, 3 days.
<laughs> คิดว่าไม่ต้องมาหอมใช่นะ ปกติก็ไม่หอมอยู่แล้ว แหม
Don't even near me. Don't even near.
ไม่ให้ใกล้ใช่ไหม
Minimum.
ชิมก่อนนะ แบบหมักแบบไม่ได้ชิมเลยนะคะ แบบกะเอาเลย
Mm, mm. Really good.
เฮ้ย ออกเค็มนิดหน่อยไหม
No, that's good.
เหรอ
I like it.
ถามลุงคิดว่าเค็มไปนิดไหม พี่บอกไม่
You talk with Mr. Kim. Mm. อร่อย
ก่อนเอาไปอบเอาไปย่างที่กระทะให้มันมีสีค่ะ สีสวยๆ ส่วนในตู้อบแล้วก็ทำให้มันสุกข้างในอะค่ะ เขาจะสุกดี วันนี้ลุงคิดฟิลอยากกินสเต็ก ตอนแรกป้าเพซซี่จะทำ ข้าวปลาแกะ แกบอกอุ้ยไม่เอา นานแล้วไม่ได้กินสเต็ก โอเคไหม
Really good.
อู้ว้าว อือฮึ มันชิ้นใหญ่ไปกินชิ้นนี้ เอากรอบๆก็อันนี้
Broccoli a little bit.
<laughs> ซอสลุงคิดทำเองค่ะ ใส่มัสตาร์ด น้ำมันอะไรนะ olive oil
อือฮึ
หรือว่าน้ำมันมะกอก
น้ำส้ม
น้ำส้ม แล้วก็พวกสมุนไพร ที่แม่ลุงคิดฝากมาให้ มายองเนสไหม
ไม่มี
ไม่มีใช่ไหม ดีค่ะเห็นแดด เห็นคลิปเมื่อวานไหมคะ ที่ป้าเพซซี่รีวิวข้าวให้ดู คือเห็นแบบไปเดินกับลุงคิดเมื่อเช้าอะค่ะ เมื่อวานเนี่ย โอ้โห แบบ กอมันใหญ่ อดไปถ่ายไม่ได้ค่ะ ส่วนสวนเดี๋ยว นั่นให้ดูพรุ่งนี้ค่ะ โซดาก็นอนอยู่ตรงนี้ค่ะ หมอนัดยังไม่ได้พาหมอไปไม่ได้พาโซดาไปหาหมอเลย ตานางที่แบบเป็นขาวๆอะค่ะเหมือนติดเชื้อราตอนนี้แบบดีขึ้นเนาะแต่ยาหมดแล้ว แล้วรถเราก็ภาษีจะหมดแล้วค่ะ ต้องเอารถไปเช็คอะเพราะว่ามันเกิน7 ปีแล้วค่ะ ก่อนที่จะเสียภาษีได้อะ ไปส่ง กาแฟให้แฟนทางบ้าน ก็ดันลืมเอาสมุด ไอ้คู่มือรถไป เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องไปแล้วเพราะว่ามันจะหมดแล้วค่ะอีกไม่กี่วันเนี่ย นี่ น้ำอันนี้คุณคิดอร่อย เอาน้ำสลัดมัสตาร์ดเนี่ย
Mhm. Mm.
ทำเยอะค่ะ ทำเผื่อทับทิมด้วย พี่แดงตัดหญ้าค่ะไม่รู้ว่าได้ยินเข้ามาในกล้องเปล่า กระเทียมย่าง
I fight you back with the กระเทียม
อร่อย ก็เอาไปย่างในกระทะนั่นแหละค่ะ ที่เราย่างหมู วันนี้แดดดีค่ะ ผ้าเราก็ตากตรงนี้เต็มเลยค่ะ เพราะว่า หลายอาทิตย์ละ มันอัดอั้น วันนี้ก็เลยแบบปั่นกัน วันนี้ในหมู่บ้านมีตลาดนัดนะเนี่ย ไม่รู้ยายม่องจะให้พาเข้าไปเปล่า เค็มไหม ไม่เค็มเนาะเนาะ
ไม่เค็ม ไม่
พอดีเลยค่ะ ซีซ่าสลัดซื้อมานะคะเนาะ เป็นซีซ่าสลัดไก่ พอดีไปซื้อหมูอะค่ะ หมูที่เราใช้เป็นหมูสันคอนะคะลุงคริสก็จะชอบกินเพราะว่ามันนุ่ม เนี่ยลอตเตอรี่ open
Oh.
ยังไม่รู้เลยว่างวดนี้จะซื้ออะไรค่ะ Don't know what I want to buy.
Mm-hmm.
อือฮึ อืม อันนี้มัน
Mm.
อันนี้ที่ สุกดีไหม
Mm-hmm.
ขอดูหน่อยสิ มันชิ้นใหญ่ค่ะ อ๋อ
It's good.
อือฮึ
I like it.
Perfect.
I want to ask you a long time. Forget. Last time in the church, I see you talk with a lot of people.
อะไร อ๋อ
You talk with them about the coffee?
อืม ที่โบสถ์เขาสั่ง ผมคิดเห็นป้าเพชซี่คุย กับพวกเขาแบบ ไปถามเขาแบบไม่ให้เขาตั้งตัวค่ะ เขาสั่งกาแฟเราไปค่ะ
Mm.
Them order we coffee I ก็เลยไป ask what them after them drink what them feel
Ah, oh, good. They give you good feedback?
ถามไปประมาณ 5-6 คนค่ะ เดี๋ยวจะทยอยลงให้ดูค่ะ แล้วก็เดี๋ยววันนี้เอาหนึ่งในนั้นก่อนนะคะ แล้วก็ในคลิปอาหารต่อไปเราก็จะลงหลังจากลงครบ 5-6 คนแล้ว แล้วก็จะมาทำเป็นคลิปยาวๆให้ดูนะคะ ก็ลองไปดูนะคะ คือถามเขาแบบว่า ถามเขาแบบไม่ให้เขา รู้เลยค่ะ ไม่ให้เขารู้ตัว คืออยู่ๆก็ไปถามเลยอย่างเงี้ยนะคะ ไปดู feedback กันนะคะว่า หลังจากเขากินของเราแล้ว มันไม่ใช่แค่กลิ่นหอมนะคะ แล้วเขามีความรู้สึกไงกับร่างกายของเขาหลังจากเขากินไปนะคะ ลองไปดูได้เลยค่ะ ใครอีกลงหลายคนค่ะพอดีเขาสั่งไปหลายคนฮัลโหลพี่จ้าหลังจากสั่งกาแฟไปดื่มแล้วเป็นไงคะ
โอ้อร่อย วันนั้นคือที่เห็นชัดคือวันนั้นมีอาการแบบเหมือน
ไม่ได้นะคะ
ถ่ายยากนวลถ่ายยากก็เลยทานตอนเช้าตื่นขึ้นมาก็ทานแก้วหนึ่งแล้วก็รู้สึกว่าระบบ
ถ่ายยาก
มันดีขึ้นนะคะเหมือนลำไส้มัน
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
คนนี่เป็นกระเพาะแล้วถ้าเป็นลำไส้แปรปรวนเราถึงทำ
ใช่ใช่ใช่เหมือนเขาไปจัดระบบระเบียบของลำไส้ของเรา
จัดระบบระเบียบ
<laughs> ให้ดีขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะแล้วก็ถ่ายง่าย
แบบนั่น
ใช่ใช่แล้วก็
แล้วเรื่องรสชาติและกลิ่น
รสชาติอร่อยค่ะพี่เป็นคนชอบรสชาติแบบนี้
ไม่หวานเกิน
ไม่หวานค่ะกำลังดีแล้วก็ สิ่งที่ชอบก็คือสารอาหารที่อยู่
ในส่วนผสม
ที่พี่ศึกษาดูอ่านดูอะไรไว้แล้วก็ชอบที่สุดก็คือไม่มีไขมันทรานส์เพราะว่า
ไม่มีใช่ใช่
ค่ะเพราะว่าอะไรนะ เป็นอะไรนะเป็นครีมที่ทำมาจาก
เป็นครีมจากน้ำมันมะพร้าวสกัด
ใช่ใช่ค่ะชอบตรงนี้ค่ะดีค่ะเยี่ยมอร่อย
ค่ะ โอ้ยขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณมากเลยค่ะ
ค่ะ
โอเค ใครอีกหนอก็สั่งหลายคนค่ะไม่รู้บางคนก็กลับไปหรือยังนะคะเดี๋ยวป้าไปซี่ขอ search ก่อน ค่ะนั่นแหละค่ะพี่จ๊ะเขาจะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายค่ะ พี่จ๊ะเนี่ย เขาเป็นมานานแล้วค่ะ นี้ป้าเพรชชี่ก็เลย บอกเขาว่าลอง เอาไปดื่มสักกล่องนี่เขาดื่มแค่กล่องแรกนะคะ แล้วเขาบอกว่าเขารู้สึกเหมือนกับ อันนี้เขามาพูดเอามาพูดหลังจากที่ป้าเพรชชี่จะกลับแล้วนะคะเขาบอกว่าอุ้ยลืมบอกไปเลยว่า พี่อะเพลียมากมีวันหนึ่งพี่เพลียมากแต่หลายคนค่ะบอกว่าเพลียแล้วทีนี้พอมาดื่มอันเนี้ยมันเหมือนมันทำให้เหมือนกระปรี้กระเปร่านะคะเหมือนมีพลังอันนี้มีแฟนทางบ้านคอมเมนต์เข้ามาใน YouTube ด้วยนะคะแล้วก็ใน LINE ด้วยนะคะว่ามันทำให้เหมือนสดชื่นกระปรี้กระเปร่าและเหมือนแบบมันมี พลังในการทำงานจากเพลียๆนี้ค่ะดื่มเข้าไปค่ะยังไม่หมดแก้วน่ะมันจะกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาเลยนะคะและที่สำคัญนะคะคนเป็นเบาหวานก็ดื่มได้นะคะไอสูตรที่เราทำมานี่นะคะ คนเป็นเบาหวานดื่มได้ทานได้เลยนะคะไม่มีปัญหาค่ะเพราะว่า ส่วนผสมของเราที่ใส่เข้าไปเนี่ยสำหรับคนเป็นเบาหวานทานได้ค่ะเพราะว่าจะมี ถามเข้ามาในไลน์เยอะมากว่าเป็นเบาหวานทานได้ไหมทานได้ค่ะทานได้ค่ะ ป้าเพรชชี่ ถามคนที่เขา อะไรนะคะที่เขาทำให้เรานะคะที่เขาผลิตให้เรานะคะแล้วก็ไปถามเขาก็จะมีหน่วยหมอเนาะพวกด็อกเตอร์อะไรเงี้ยเขาบอกว่าทานได้นะคะ
อืม
ไม่มีปัญหา ค่ะตอนแรกป้าเพรชชี่ ก็จะไม่บอกเองเพราะว่าถ้าเรายังไม่ได้ข้อมูลจริงนะคะเราก็จะไม่กล้าบอกแต่ตอนนี้เขาบอกว่าบอกไปเลยว่าทานได้เพราะว่า คนเป็นเบาหวานกาแฟเพรชชี่คอฟฟี่เนี่ยทานได้เพราะไม่มีส่วนผสมที่เป็นอันตรายสำหรับคนเป็นเบาหวานเลยนะคะ ทานได้และน้ำตาลที่เขาใช้ก็เป็นน้ำตาลคล้ายๆพวกน้ำตาลธรรมชาติอย่างเงี้ยค่ะทานได้นะคะ มันสบายใจได้แม่ป้าเพซซี่ก็เป็นค่ะเบาหวาน แล้วคนเป็นภูมิแพ้ก็ทานได้ค่ะเพราะอย่าลืมว่าป้าเพซซี่เป็นหนักด้วยนะคะ สูตรนี้ที่ทำออกมาสำหรับคนที่ เป็นภูมิแพ้เพราะเราไม่มีทั้งถั่ว ไม่มีทั้ง อะไรนะผลิตภัณฑ์จากนมไม่มีนะคะ ป้าเพซซี่นี่ถ้าเรื่องแพ้เนี่ยป้าเพซซี่เป็นคนที่แพ้หนักมากค่ะ <laughs> คิดบอกว่าเธอแพ้อะไรป้าเพซซี่บอก <laughs> แพ้อากาศ <laughs> แต่ไม่งั้นไม่ตายเลยไอพอมแพมไอ resistant with oxygen <laughs> ค่ะ ก็ลองถ้าใครไม่นั่นก็ลองไปสักกล่องดูนะคะแต่ว่าก็ฟังคนที่เขาได้ดื่มนะคะคือเราก็ป้าเพซซี่ก็ดื่มพร้อมกับ คนที่สั่งไปนั่นแหละค่ะนี่ก็ มันเหมือนกับเนี่ยค่ะ สิวอะเมื่อก่อนป้าเพซซี่จะมีสิวตรงนี้เยอะค่ะตรงใต้คางเพราะป้าเพซซี่ชอบลูบเพราะว่าเวลาป้าทำกับข้าวป้าชอบแบบเช็ดเหงื่อเพราะว่าอยู่หน้าเตาเนาะ สิวป้าเพซซี่เนี่ยเม็ดเล็กๆเนี่ยจะเป็นแบบ 40-50 เม็ดนะเม็ดเล็กๆค่ะจะเต็มเลยนะคะตอนนี้ไม่มีเลย มันแบบมันไม่รู้อะค่ะไม่รู้เราคิดไปเองหรือเปล่าเนาะ before when you touch มันจะ look like sand อะ มันจะ little bit อร่อยมันเหมือน
กระดาษทราย
<laughs> ทุเรศ ไม่ทุเรศขนาดนั้นไม่ถึงขนาดกระดาษทรายแต่มันเล็กๆ
Sorry.
<laughs> มันจะเล็กๆเต็มค่ะเพราะว่าอย่าลืมคนอยู่หน้าเตาคนที่ทำกับข้าวค่ะแต่ป้าเพซซี่นี่จะชอบเช็ด เช็ดเช็ดบางทีล้างหมูอย่างเงี้ยบางทีกระเด็นใส่หน้าก็จะเช็ดเลย คือมันเคยชินทีนี้สิวเล็กๆมันเลยขึ้น ตอนนี้หาย งงเหมือนกันไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะคะแต่ตั้งแต่ดื่มมาแบบ ก็ดื่มพร้อมๆกับแฟนทางบ้านที่เราสั่งไปพร้อมกันน่ะล่ะเมื่อได้10 กว่าวันนะคะ แต่แบบ แล้วรู้สึกว่า มันเหมือนแบบ อะไรอะคะข้างในมันรู้สึกมันไม่รู้อะมันเหมือนมีแรงมีบอกไม่ถูกอะ บอกไม่ถูกจริงๆเดี๋ยวจะมีอีกค่ะเพราะป้าที่ถามอยู่ 5-6 คนเขาก็จะตอบแบบ ที่เกิดขึ้นเอฟเฟกต์ในร่างกายของเขาอะค่ะ หลังดื่มนะคะ แต่ส่วนใหญ่แล้วไอ้เรื่องกลิ่นนี่นางกินขาดค่ะ อุ๊ยอร่อย ปิดคลิปนะ
Oh, oui.
อิ่มก็ปิดคลิปเพราะว่าป้าเพชซี่ทำไปแล้ว โซดา
You wait, huh? I have something for you. อยากรู้อ่ะ
ต้องไปล้างน้ำให้กิน
อยากรู้อ่ะโซดา
ตรงเนี้ยมันเนี่ย เดี๋ยวไปล้างน้ำให้ลูก
ก็ วันนี้นะครับ ป้าเพชรซี่ลุงคริสกินสเต็กหมู คอหมู อร่อยมากๆ
อร่อยปรุงอร่อย
กินกับบรอกโคลีมะเขือเทศ กระเทียมเยอะ
กระเทียมเยอะ
ซอสทำเองลุงคริสมีสลัดซีซ่า
สลัดซีซ่าซื้อมา
อร่อยมากๆซื้อเอง
<laughs> ซื้อ อันนี้ทำเองอันนี้ซื้อเอง
Yes อร่อยมากๆ
<laughs> ค่ะเดี๋ยวพี่ก็ฝากไปแค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะบาย
Thank you for watching.
โซ ดารู้เหรอลูกเดี๋ยวหนูต้องพาหนูไปหาหมอแล้วตาดีขึ้นเลยลูก
Bye bye.
good girl นะคะบาย บายบายอ่ะบายบาย เหลือว่าไง ว่าไง เอาไปล้างน้ำให้โซดาก่อน มัน
อือฮึ
มีเนื้อนี่โซดาชอบเลยเดี๋ยวล้างน้ำก่อนลูก เน่ล้างก่อน ลุงเกดเนี่ย ตุยบอกยัมมี่
Mm.